YG ประกาศจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดต่อข่าวลือเรื่องยาเสพติดของโรเซ่แบล็คพิงค์ สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอนจะมาเล่าถึงประเด็นที่กำลังร้อนแรงในโลกโซเชียล เรื่องที่มีข่าวลือเกี่ยวกับโรเซ่นั้นว่าน้องได้เสพยาเสพติดนั่นเองค่ะ ในวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ ริคาโด แท็กซี่ อดีตประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายสร้างสรรค์ของเบอร์เบอรี่ ได้แบ่งปันภาพถ่ายจากการเยี่ยมชมคฤหาสน์สุดหรูที่มีชื่อเสียง และเป็นของนักออกแบบแฟชั่นและผู้ประกอบการ อีวาเชา หนึ่งในภาพถ่ายที่ได้รับความสนใจในทันที เนื่องจากเป็นภาพของโรเซ่แบล็คพิงค์ รูปภาพที่เผยแพร่ โดยผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ของแบรนด์และพื้นฐาน ถ่ายภาพแสดงให้เห็นโรเซ่และคนอื่นๆอีกหลายคนกำลังสนุกสนานกับงานปาร์ตี้และมีชาวเน็ตได้เห็นบุหรี่สีขาวดำบนโต๊ะ และตั้งข้อสงสัยถึงการใช้ยา ข่าวลือแพร่สะพัดทางโซเชียลอย่างรวดเร็ว ทำให้ในตอนนี้แฟนๆเรียกร้องให้ YG ออกมาปกป้องโรเซ่ได้แล้วค่ะ และล่าสุดในวันที่ สิบสาม เมษายน YG Entertainment ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว โดยทางต้นสังกัดได้บอกว่าข่าวลือเกี่ยวข้องกับ Blackpink Rosé ที่แพร่กระจายในชุมชนออนไลน์และสื่อสังคมออนไลน์บางแห่งนั้นเป็นเท็จอย่างชัดเจน เราจะใช้มาตรการทางกฎหมายตอบโต้การกระทำที่ละเมิดสิทธิมนุษยชน และทำลายชื่อเสียงศิลปินของเรา เรากำลังตรวจสอบต้นตอและผู้เผยแพร่ข่าวลือ และจะตอบโต้อย่างรุนแรงโดยไม่มีการประนีประนอมใดๆ และนี่ค่ะก็เป็นคำแถลงของ YG แอดเห็นแล้วถือว่ามีความเด็ดขาดมากเลยนะคะ เตรียมตัวรับหมายศาลกันได้เลยจ้ะ โรเซ่น้องเป็นคนน่ารักมากจิตใจดีอ่อนโยน ทำไมถึงได้มีคนทำร้ายน้องกันนะคะ ไม่ชอบก็อยู่เฉยๆ อย่าทำร้ายกันด้วยวิธีแบบนี้ และอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับบิงทั่วโลกเลยนะคะ เราก็ทราบกันดีแล้วนะคะว่าสาวๆ Blackpink จะขึ้นแสดง Headline Coachella ที่เวทีหลัก Coachella ในวันเสาร์ที่ สิบห้า เมษายนนี้ แต่แล้วล่าสุดกำหนดการถูกปักหมุดเรียบร้อยแล้ว โดยสาวๆจะขึ้นแสดงในวันอาทิตย์ที่ สิบหก เมษายนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงเช้าเวลาไทยค่ะ ในส่วนของ Blink นะคะ ช่องสดนะคะ แอดจะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ และนี่ค่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวที่แอดนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังค่ะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ